ในสวนศรีพัทลุงบ้านฉัน เป็นอีกจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และช่วยสร้างเสน่ห์ที่แตกต่างให้กับจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมอยากชวนพิกไปคุยกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ออกแบบชีวิตตัวเองได้ว้าวมาก น้องเขาชื่อศรีปิงครับ ศรีปิงออกแบบชีวิตและกิจการของตัวเองยังไง ถึงทำให้เดินมาถึงจุดนี้ได้ ผมเองก็อยากรู้ครับ
ทำงานอยู่ได้ประมาณ2 ปี 3 เดือน อยากจะรอบบ้านค่ะเพราะว่ารู้สึกคุยห้าธรรมชาติด้วยความที่เราอยู่กับเคมีมากเกินไป มันจะทำลายสุขภาพเราจะสามารถลบไปเล่คนที่บ้านได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะก่อนรอบบ้านระหว่างปิงทำงานปิงก็จะแบบไปเรียนรู้เลยเสาร์อาทิตย์นี้ฉันจะไปเรียนรู้สิ่งนี้ไปเรียนรู้การทำเกษตร ไปเรียนรู้การทำอาหารเพื่อสุขภาพ ไปเรียนรู้หลายๆอย่างไม่รู้ว่าเราชอบอะไรที่อะค่ะเพื่อเก็บความรู้มากที่สุดเพื่อแบบว่าวันใดวันหนึงเผื่อเวลาเรารอบบ้านเราได้เอามาใช้ค่ะ ในส่วนของโปนแกจะแบบรอบมาซอยอยู่อย่างเงี้ยบ่ายๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยปิงว่าเดี๋ยวขอเวลาพิสูจน์สักปีก็ได้ ถ้ามันไปไม่ได้หรือไปไม่รอดเดี๋ยวปิงก็ไปทำงานอะไรไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยพิสูจน์ให้เขาเห็นนะคะว่าเราอยู่ได้ไปได้ค่ะ ที่ทำก็คือมันไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเป้าหมายอะค่ะ ก็คือแบบให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะด้วยความที่ตัวเองกันชอบทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็เขียนลงไปในเพจนะคะคนก็สนใจอะค่ะมันว่าทำพิซซ่าผักพื้นบ้านนะคะ เริ่มที่ก็คือมีแค่พิซซ่าค่ะ ก็คือทำแค่3 คนนี้พอแม่ปิ๊งพอคนมาขึ้นเรารับไม่ไหวแล้ว3 คน พอทีนี้คนว่าโอ้ขับรถมาตั้งไกลนี่อยากจะเรียนรู้คิดนะก็เลยแบบชุมชนเรามีอะไรบ้างที่แบบสามารถถ่ายทอดความรู้เราเรียนรู้ให้เขาเรียนรู้จากประสบการณ์สิ่งนี้ค่ะ ก็เลยไปชวนชาวบ้านมาเตรียมงานในสวนด้วยค่ะ ดึงก็มาเป็นคุณครูเป็นปราชญ์ชุมชนนะคะที่เขามีความถนัดด้านนั้นๆนะคะ เข้ามาสอนคนที่มาเที่ยวในชุมชนนะคะ
อย่างที่เห็นก็คือกิจกรรมในนี้ไม่ได้มีแค่การทำ
ทำพิซซ่าใช่
ก็มีทั้งทำพิซซ่าทำดอกไม้
ทำดอกไม้ใช่ทำหลายๆอย่าง
กิจกรรมในสวนศรีของพี่ศรีปิง ยังมีฐานการทำเรซินดอกไม้ ฐานศิลปะจากธรรมชาติ ฐานการละเล่นไทย มีเครื่องดื่มสมุนไพร ขนมพื้นบ้าน และอาหารเพื่อสุขภาพคอยบริการ รวมถึงสินค้าแปรรูป และผลิตภัณฑ์โฮมเมดอีกหลายอย่าง
อีกอย่างนึงก็มีคนรุ่นใหม่ที่เขาลบเหมือนกันนะคะ ก็อยากเป็นพื้นที่ที่ให้เขาได้ทดสอบศักยภาพตัวเองว่าตัวเองชอบไหมสิ่งนี้ที่สิ่งที่ทำเนี่ยชอบไหมก็เลย มันเป็นนิทรรศการของคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะที่เราได้รอบบ้านเนาะ ก็เป็นเวทีให้เขาได้ถ่ายทอดความรู้ด้วยค่ะ ได้ค่ะอยู่ได้ค่ะ ก็คือเรามันเป็นตัวกลางที่แบบว่าได้มาปุ๊บเราก็ได้แจกจ่ายให้ทุกคนค่ะกำไรที่เหลือค่ะมาพัฒนาส่วนต่อมาทำ ที่นางอาคารต่างๆที่ให้คนได้มาเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือรายได้ที่ได้จากส่วนทั้งหมดค่ะไม่ได้ไปกู้มาข้างนอกหรือไปหยิบยืมใครมาเพื่อพัฒนาส่วนนะคะ แต่ว่าที่มันเติบโตค่ะ เติบโตด้วยตัวส่วนเองค่ะ สร้างกิจการออกแบบชีวิตก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่เรามีกันไม่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเราเรียนรู้แล้วก็พื้นที่เรามีอะไรแล้วก็รอบข้างเรามีอะไรให้คุณค่ามันนะคะเพียงว่ามันก็จะเติมเต็มเราแล้วก็เรารู้ว่าเราชอบอะไรกัน ถ้าเกิดเราไม่ชอบอะแต่ว่าคนอื่นชอบหรือว่ามีกำไรสูงสุดก็จริงนะแต่ว่าความสุขไม่มีอะมันไปต่อไม่ได้เดี๋ยวมันจะเจอปัญหาแล้วก็มาตันค่ะด้วยความที่แบบธรรมชาติแล้วก็สิ่งต่างๆที่บ้านเราค่ะมันดีมากๆเลยแต่ว่าไม่มีคนมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ค่ะเป็นว่าน่ามาขับเคลื่อนแล้วก็สมควรที่อนุรักษ์เอาไว้ค่ะ ก็เลยแบบอยากเป็นตัวแทนคนคนนึงที่มาพัฒนาแล้วก็อนุรักษ์สิ่งนั้นเอาไว้ค่ะที่บ้านเราอะค่ะ
พี่ว่ามันโคตรเจ๋งเลยเอาจริงๆหลายๆอย่างมันมีที่บ้านเรามากเลยนะทุกสิ่งที่พี่เขาเล่าให้ฟังหรือกำลังทำให้เราดูคือเหมือนว่าบ้านเรามีอะแต่แค่เราไม่รู้จักว่าเราจะทำอย่างตรงนั้นเนี่ยยังไงให้มีค่าแล้ว
ครับ ถ้าพี่คิดว่า keyword ของที่นี่คือประสบการณ์ แล้วก็ความสุขที่แบ่งปันเนี่ยพี่ก็คิดว่า keyword สองคำนี้ที่จะกลับมาปรับปรุงที่สวนเราแล้วก็ทำสวนเราให้มีความสุขก็เริ่มจากตัวพวกเรา